สวัสดีครับทุกคน ควันหลงที่ตามมาหลังจากฟอร์มที่ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่าของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย คือความผิดหวังและคำวิจารณ์อย่างดุเดือดที่กำลังปะทุขึ้นจากคนไทยทั้งชาติ ซึ่งสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศพุ่งเป้าไปมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นหัวเรือใหญ่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย อย่างพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง ที่ได้เคยลั่นวาจาไว้ว่าถ้าให้ผมงอมืองอตีนอยู่กับสถานการณ์เช่นนี้ แล้วก็ปล่อยให้ทีมชาติไทยเป็นอย่างนี้ต่อไปในช่วงที่ผมทำหน้าที่ ผมลาออกดีกว่า ถ้าเป็นแล้วทำให้ดีไม่ได้อย่าเป็น ให้คนอื่นเขาเป็น ถ้าเป็นแล้วต้องทำให้ดีให้ได้ ซึ่งจากคำพูดทั้งหมดของพลตำรวจเอกสมยศในวันนั้น ปัจจุบันทีมชาติไทยภายใต้การบริหารงานของท่านนายกสมยศก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย แต่มันกลับกันคือมันถอยหลังลงคลองซะด้วยซ้ำและจากเหตุผลทั้งหมดนี้มันจึงนำมาซึ่งการเรียกร้องจากแฟนบอลชาวไทย ให้ท่านนายกสมยศรักษาคำพูดลูกผู้ชาย และรับผิดชอบกับผลงานสุดย่ำแย่ของทีมชาติไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ด้วยการลาออกจากตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แต่สิ่งที่ตามมาหากพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงลาออกจากตำแหน่งจริงๆ คือใครล่ะที่จะเหมาะสมก้าวขึ้นไปเป็นหัวเรือใหญ่แห่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนต่อไป โดยรายชื่อแรกที่แฟนบอลชาวไทยต่างเรียกร้องก็คงจะหนีไม่พ้นชื่อของซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง ตำนานนักเตะและตำนานกุนซือของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ที่ในสมัยเป็นนักเตะเขาเคยพาทีมชาติไทยทะลุเข้าไปถึงรอบ สิบ ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย และในสมัยที่เป็นกุนซือเขาก็ยังสามารถพาทีมชาติไทยทะลุเข้าไปถึงรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้อีกครั้งซึ่งในเวลานี้โค้ชซิโก้ในวัย สี่สิบเจ็ด ปีกำลังไปได้สวยกับการคุมทัพฮองอัญญาลายผงาดเป็นจ่าฝูงแห่งศึกวีลีกเวียดนามอยู่ณขณะนี้ และถ้าจะให้พูดถึงการกลับมาสู่ประเทศไทยในเวลานี้ คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆ ยิ่งการที่จะให้ซิโก้นั้นก้าวขึ้นไปรับตำแหน่งหัวเรือใหญ่ในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยิ่งแล้วใหญ่ พอซิโก้ในตอนนี้ยังเหมาะสมที่จะรับหน้าที่ในตำแหน่งกุนซือของทีมชาติไทยโดยมีนายกสมาคมที่รู้ใจและเชื่อมั่นคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังอย่างเต็มที่ซะมากกว่า และอีกหนึ่งรายชื่อที่ถูกแฟนบอลชาวไทยพูดถึงกันอย่างไม่ขาดสาย คือชื่อของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน ตำนานเพชฌฆาตหน้าหยกกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลของทีมชาติไทย ถ้าให้พูดถึงเรื่องของประสบการณ์ องค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอล ในเวลานี้ปิยพงษ์ผิวอ่อนคืออีกหนึ่งบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยและจากประสบการณ์อันล้ำค่ามากมายที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากประเทศเกาหลีใต้ ทำให้แฟนบอลชาวไทยต่างเชื่อว่าในเวลานี้ เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนในวัย หกสิบเอ็ด ปี คืออีกหนึ่งบุคคลที่พร้อมจะก้าวขึ้นไปเป็นหัวเรือใหญ่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อกอบกู้ศรัทธาของชาวไทยทั้งชาติที่มีต่อทีมชาติไทยให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง รายชื่อที่สามที่ถูกแฟนบอลหยิบยกนำมาพูดถึงกันอย่างหนาหู คือชื่อของเนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งประเทศไทย ซึ่งจุดเด่นของเนวิน ชิดชอบ คือเรื่องของทัศนคติ และประสบการณ์การบริหารที่มีอยู่ในหัวอย่างเต็มเปี่ยม อีกทั้ง power และความกว้างขวางที่เขามีก็อยู่ในระดับต้นๆของประเทศไทย ซึ่งผลงานทั้งหมดของเขาจะเห็นได้จากความแข็งแกร่งของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และความรุ่งเรืองของจังหวัดบุรีรัมย์ภายหลังจากที่เขาสร้างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นมา ส่วนเรื่องของฟุตบอล แชมป์ฟุตบอลไทยลีกเจ็ดสมัย เอฟ เอ คัพสี่สมัย ลีกคัพห้าสมัย ถ้วยพระราชทานถ้วยกอสี่สมัย แม่โขงคัพแชมเปี้ยนชิพสองสมัย และรอบแปดทีมสุดท้ายในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก นี่คือผลงานของชายที่ชื่อเนวิน ชิดชอบ เฮดของเฮดโค้ชแห่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่เป็นอีกหนึ่งคนที่พร้อมจะก้าวขึ้นไปเป็นหัวเรือใหญ่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และรายชื่อสุดท้ายที่แฟนบอลนั้นหยิบยกนำมาพูดถึง ก็คือชื่อของต๊อบ อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานผู้พาสโมสรเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพในปีล่าสุด ซึ่งจุดเด่นของอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา แน่นอนว่าจุดเด่นของเขา คือพรสวรรค์ในเรื่องของการบริหารที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากผู้เป็นพ่อ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของธุรกิจหรือด้านของฟุตบอล อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา เป็นอีกหนึ่งคนที่มี skill การบริหารอยู่ในระดับแนวหน้าของเมืองไทย ซึ่งในด้านของกีฬาฟุตบอล อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาและ King Power ได้ช่วยสนับสนุนและพัฒนาวงการฟุตบอลไทยในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นโครงการฟอกฮัน การสร้างสนามฟุตบอล และการแจกทุนและอุปกรณ์การกีฬาให้กับเยาวชน ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในความฝันของอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา คือการได้เห็นธงชาติไทยโบกสะบัดในศึกฟุตบอลโลก และถ้ามันไม่มีใครที่จะทำให้ความฝันของเขานั้นเป็นจริงได้ ไม่แน่ในวันข้างหน้า อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา อาจจะต้องก้าวขึ้นไปเป็นหัวเรือใหญ่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วยตัวของเขาเอง และสุดท้ายนี้รายชื่อทั้งสี่รายชื่อที่ผมได้กล่าวมา มันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลชาวไทยเท่านั้น และการที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งก้าวขึ้นไปเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก็คงต้องรอให้หมดวาระของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ในประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซะก่อน เพราะดูจากทรงแล้ว ท่านนายกสมยศนั้นคงจะไม่ลาออกจากตำแหน่งหัวเรือใหญ่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในเวลาอันใกล้นี้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดว่าใครเป็นคนที่เหมาะที่สุดที่จะก้าวขึ้นไปเป็นหัวเรือใหญ่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนต่อไป ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ